สบายดี มื้อนี้ฝนตก หนาวอยู่นอกบ่ได้ไปการสิมาจัดเมนูเล็กน้อยไป let's go check it out. ไปจัดเมนูเล็กน้อยมื้อนี้ฝนตก หนาวอยู่นอก มื้อนี้สิมาเฮ็ด ต้มเลือดหมูพี่น้อง ต้มเลือดหมู ก็มีต้นหอมป้อม ขิง กระเทียม ผักบัวผักบัวใหญ่ซอยมุนจังซี่ล่ะก็สิเฮ็ดลูกชิ้น ลูกชิ้นชิ้นบด ชิ้นบดเราก็มีใส่ไข่น้ำมันหอย แล้วก็ผักบัวเจียวซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วอันน่ะฝาเขียวปรุงรส แล้วก็พริกไทย อันนี้ก็มีเลือดหมู เห็นหุงบ่โอ้เห็นอยู่เนาะก็มีเลือดหมูสิมาแกงเลือดหมูใส่ผักตังโอ แล้วก็ขึ้นฉ่าย แบบแซ่บๆนั่นพี่น้อง เมนูต่อไปก็สิตำบักหุ่งตำบักหุ่งใส่กับบักเผ็ดดิบ กระเทียมสด ใส่มะนาวเหลือง กับบักเล่งเฮิงเอาก่อนอื่นเบิดก็หลังจากน้ำหม้อร้อนแล้วก็ก้านหอมป้อมขิงกระเทียม เข้าไป ผักบัวซอยผักบัวใหญ่ ใส่ผักบัวใหญ่นี่มันสิหอม มันสิบ่คาว เวลากินโอ้โคตรหอมเลยล่ะ มาบัดนี้เราสิเปลี่ยนลูกชิ้นเวลาใส่ไข่เข้าไปหน่อยนึงนี่รสชาติมันสิกลมกล่อมเลย โอ้หอม หอมผักบัว หอมบัว ทอด หอมบัวเจียว หลังจากหม้อฟดได้สิบห้านาที ใส่หม้ออีกทีพี่น้อง มันจะแข็งโพดเลยจั่งซี้เอาบวงน้อยใส่จั่งซี้ เผ็ดเอาใหญ่หน่อยนึง เมนูต่อไป ไก่ ซีอิ๊ว แล้วก็หัวหมู โอ้ มื้อนี้ ได้หัวหมูปิ้น กับไก่ซีอิ๊วพี่น้อง หลังจากเขาต้มไปได้สิบนาที นะลูกซีนพี่น้อง ลูกซีนบาดนี้มาเอามาเลือกมาเอาเลือดใส่บาดนี้ เลือดเขาก็ซอยเป็น มันมาเป็นตอนใหญ่ๆแล้วก็มาซอยน้อยๆ แต่เขาต้ม สุกแน่บ่สุกแน่แล้ว ใส่ไปเลย เอาเลือดใส่เลย แล้วก็ต้มแบบนี้พี่น้อง เครื่องปรุง Chicken broth ลูกน้ำซุป ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรส จบ หลังจากหม้อฟดแล้วพี่น้อง มาท้าเบิ่งดูเลือดเขาเป็นยังไง เอ๊ะเลือด ต้มเลือดหมู ใส่ หมูบดลูกซีน มาซีมึงดูบัดนี้นะว่ารสชาติมันสิโอเคบ่ อืม รสชาติกลมๆแซ่บพี่น้อง อร่อยจริงๆ มาป่านนี้ มาผักใส่เลย เพื่อผักซานารีหรือว่าภาษาไทยขึ้นช่าย ตามด้วยตังโอ ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้มเลือดหมู สุกแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ เอาผักใส่แล้วก็ปิดฝาหม้อจบ พร้อม ต้มเลือดหมู พร้อมเสิร์ฟ หัวหมูปิ้น มาพี่น้องหู โอ้ยหัวหมูปิ้น หัวหมูปิ้น ตำหุ่งสูตรบ้านๆใส่กระเทียมสด อันนี้ไก่ซีอิ๊ว ไก่ซีอิ๊ว มาวันนี้มากินกัน ตำหุ่งสูตรบ้านๆ ตำหุ่งกินกับไก่ซีอิ๊ว ไก่ซีอิ๊ว มา อืม ครับ ตำบักหุ่งนี่รสกลมกล่อมเผ็ดๆเค็มๆนัวๆ อืม แซ่บ มาลองเต้นต้มเลือดหมูฮ้อน มันเข้ากับต้มเลือดหมูมันเข้ากับผักอันนั้นตังโอ ผักซานารี บ้านเรา ต้มเลือดหมู ลองมา ลองต้มเลือดหมู อืม แซ่บ หอมผักตังโอหอมผักซานารี หูหมู อืม หนังไม่อยากกรอบปานใด เข้ากับตำบักหุ่งเลยหมูหัวหมูปิ้นนี่ อืมครับ อัดเข้าไป ซุปมันฮ้อน อ้าวมีแฮง สูในคักต้มเลือดหมู แซ่บพี่น้อง ไก่ซีอิ๊ว brown chicken อืมครับ ตำบักตำบักหุ่งแซ่บดี ติดใจตำบักหุ่ง กินคนเดียวคือเก่า มาลองแก้มหมู ต้องเคาะมันตัวใดมัน โอ้ เออตัวนี้ได้เรื่องตัวนี้ ซื้อมาแต่ สวย อืม อืมครับ ตำบักหุ่งนี่เข้ากันกับหัวหมูปิ้นเผ็ดแซ่บพี่น้องอัดต้มเลือดหมูเข้าไปอืมคักคักคักฮ้อนฮ้อนกินหนาวหนาวเติมเลือดหมูสูตรบ้านๆพูดยังไรหมูบดใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วฝาเขียวกระเทียมทอดกระเทียมหรือทอดผักบัวตีไข่ใส่แล้วเฮ็ดเป็นก้อนต้มแซ่บกินไก่ซีอิ๊วกินก้นก้นไก่ซีอิ๊วมัน อืม ครับ แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งคักเลยบ่ได้กินโดนละ แจ่มหมู อืม ครับ เผ็ด เอามีแห้ง ลูกชิ้นปั้น อืม นิ่ม คันบ่ใส่ไข่มันแข็ง ใส่ไข่เข้าไปแล้วให้เป็นก้อนต้ม นิ่ม แซ่บ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะไปมากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Laos LA Family บายบายเจอกันคลิปหน้า Happy New Year Happy.